สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ยาสูดพ่นทางปาก BUDESONIDE Inhaler สำหรับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ใน Hospitel นะคะ
เปิดฝาครอบปากขวดยาพ่นออกและเขย่าขวด คว่ำขวดพ่นยาลงให้ก้นของขวดยาชี้ฟ้า หายใจออกทางปากให้สุด อมรอบปากขวดยาให้สนิท กดที่พ่นยาหนึ่งครั้ง พร้อมสูดลมหายใจเข้าทางปาก นำขวดยาพ่นออกจากปาก ปิดปากให้สนิท กลั้นหายใจให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือประมาณ 10 วินาที ทำความสะอาดปากขวดพ่นด้วยน้ำอุ่น ซับให้แห้ง และปิดฝาให้เรียบร้อย
สำหรับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ใน Hospitel ต้องใช้ยาพ่นทั้งหมด 4 กดทุก 12 ชั่วโมง ในแต่ละครั้งควรเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 นาทีนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่รักษาตัวครบ 14 วันแล้ว หากออกจาก Hospitel แนะนำให้ผู้ป่วยใช้ยาพ่นติดต่อกันจนหมดนะคะ ยาพ่นที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ต้องกลั้วปากกลั้วคอ เพื่อลดอาการติดเชื้อราในช่องปาก และลดอาการเสียงแหบเสียงแห้งด้วยนะคะ หากมีเสมหะอยู่ในลำคอ ให้ผู้ป่วยกำจัดเสมหะออกจากลำคอก่อนนะคะ เมื่อใช้ยาหมดแล้ว แนะนำให้ห่อยาให้มิดชิดก่อนนำไปทิ้ง และไม่ควรทุบกระบอกยา อาจจะทำให้ระเบิดได้ค่ะ